สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย อ้าวพบกันวันฟ้าร้องกันแล้วกันคืนคืนนะฮะ ไม่รู้จะผ่าลงตรงไหนอย่าเพิ่งมาผ่าแถวนี้ก็แล้วกัน ไปผ่าไกลๆซะก่อน นะฮะอ้าว เอาคลิปให้จบก่อนนะคลิปท่านมหาง่ายลืมลงของท่านไม่ได้นะฮะ มาตามชมคลิปมหาง่ายนะจับด้วย มิสเตอร์ไวนะมิสเตอร์ไวใช้เครื่องมือจับ เลขมันหลายตัวจับเอาไม่อยู่นะมหาง่ายนี่เลขช่องละสามตัวเก้าช่องเก้าสามยี่สิบเจ็ดเลขยี่สิบเจ็ดตัวจะจับแบบไหน นอกจากใช้เจ็ดบวกหน่วยแล้วก็เลขเดินรหัสแล้วก็เอามิสเตอร์ไวไปวาง มันทำมุมกันเองนะยี่สิบเจ็ดก็เถอะมันทำมุมกันเองนะ เข้าอ่ะตามชมว่าเข้าแบบไหนนะ ไปเลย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 จะเข้าหรือเปล่างวดนี้ อ่า เรามา ฟังคำเตือนกันก่อนนะ นานนานฟ้าร้องฟ้าร้องเดี๋ยวจะมาทางนี้ คำเตือนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะ อ้าวใครถูกรางวัลบ้างนะเก้าแปดศูนย์หนึ่งหนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ดนะ ไปเร็วๆมาหามิสเตอร์วายเลยนะ ใช้หลักหน่วยนะห้าเก้าแปดนี่ตั้งนะห้าเก้าแปดนะบวกด้วยเจ็ดไว้ก่อนนะเจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้าห้ากับหกมา มาเป็นเลขวิ่งให้เรานะ ห้าห้าเก้าแปดถ้าเดินรหัสสามนะมาที่ แปดเก้าศูนย์หนึ่งนะเอาศูนย์กับหนึ่งเป็นหลัก อ่ะ เติมตัวเลขลงไปครับผม แปดเก้าศูนย์ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง สามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง สองสามสี่ อาจจะจบหรือเปล่าฟ้าร้องเหลือเกินนะ มิสวายวางนะ อ่าเรามาดูเลขวิ่งกันก่อนนะ เลขวิ่งห้ากับหกอ่า mark ไว้นะตำแหน่งห้ากับหกอยู่จุดไหนวาง mark ให้หมด ทางนี้ห้ากับหกอยู่มุมนี้นะ ห้ากับหกอยู่มุมนี้หกอยู่มุมนี้ อ่าท่านจะมองเห็นตัวเลขนะ เก้าศูนย์หนึ่งไปสี่ห้าหกเลยนะเอาเขียน เก้าสี่เก้าห้าเก้าหก ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกนะอ่าหมุนไปอีกนะ ห้าหกมาตัวห้าหกอยู่มุมนี้นะเห็นไหม หกอยู่มุมนี้ใส่กันหนึ่งสองสามนี่เห็นไหม มาเลยนะ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด สองหกสองเจ็ดสองแปด สามหกสามเจ็ดสามแปดฮะ หาเลขที่มันชนกันนะดูแล้วมีแต่หนึ่งหกเม็ดเดียวนะฮะ ชนกันตรงนี้นะ ระบายให้ชมนะฮะ ไปเร็วหน่อยแล้วฟ้ามาไล่แล้ว อ่างวดนี้งวดนี้นะ หนึ่งหนึ่งหกนะ บวกเจ็ดเป็นเท่าไหร่เป็นสามสี่นะ นี่อีกตัววิ่งของเราอ่าหนึ่งหนึ่งหก เดินรหัสนะหกเจ็ดแปดเก้านะได้แปดกับเก้านะ เอาเขียนลงเลยนะหกเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง สองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง อ่าเสร็จแล้วเราก็จะมา ระบายสีตัวที่จะมานะสามกับสี่นะอยู่ตำแหน่งนี้อ่าระบายไว้ สี่ตำแหน่งนี้ แปดเก้านะ ชนตัวไหนเอาตัวนั้นนะ อ่าเจ็ดแปดเก้าสามสี่เห็นหรือไม่ครับผม นี่เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เรายกมาหมดเลยนะ แปดสอง แปดสามแปดสี่ เก้าสองเก้าสามเก้าสี่นะ อ่ามามุมนี้นะปิดมามุมนี้ เก้าศูนย์หนึ่งใส่สี่ห้าหกนะ เก้าสี่เก้าห้าเก้าหก ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก หนึ่งสี่ หนึ่งห้าหนึ่งหกอ้าวเกือบล้นจอนะ อ้าวชนกันที่เห็นแต่เก้าสี่นี่แหละนะ แต่ เอฟ ซี แฟนช่องก็ เอาเก้าสี่ไว้นะ ที่เหลือนะแปดสามเก้าสาม แล้วก็ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ก็เอามาเป็น ตัวรองนะเด่นที่ เก้าสี่เม็ดเดียวนะฮะอ่ะ ดูที่ระบายสีหน่อย อย่ามาทางนี้นะฟ้าเดี๋ยวจะปิดเครื่องแล้ว นะเก้าสี่เม็ดเดียวนะ แปดสามเก้าสี่ตัวใกล้เคียงอ้าวมีแปดสี่ด้วยตัวหนึ่งนะ ตัวรองของมันนะ เก้าสี่เก้าห้าตัวรองเอาขนาดนี้แหละอ่ะ หมดเวลาแล้วนะครับผมกับตัวเลข มิสเซอร์ ไฟนะจับ ฟ้ามันร้องก็ได้ต้องรีบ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 นะเอาได้เจ็ดนาทีนะสิบสองวินาทีแล้ว แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับผม แคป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  จะมาหรือไม่จะมาหรือไม่นะ เก้าศูนย์หนึ่งนะเอาท่าเดียวกันดูสิ เจ็ดแปดเก้าใส่สองสามสี่อยู่ท่าเดียวกันไหม หรือจะคนละท่านะ อ่ะไปตามสูตรตามร่องตามรอยของมันนะครับผมผิดจากสูตรไม่ได้ไม่มีที่คำนวณไม่มีที่จะไป ฮะ เอาสักแปดนาทีนะ เจ็ดนาทีกว่าๆแล้วสี่สิบห้าเดี๋ยวก็ห้าสิบนะ อ่ะเก็บของกำลาพาจาก อาร์ เอฟ ซี แฟนช่องนะอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องด้วยนะครับแล้วแล้วนอกจากนี้ท่านก็ต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนเข้าไว้นะไม่อย่างนั้นมันไม่เด้งให้ท่านท่านเห็นนะ คลิปผมเนี่ยเขาไม่ค่อยโชว์ โชว์บ่อยๆนะ เพราะว่าเพราะว่าผมไม่ค่อยแชร์ลง YouTube เอ่อเท่าไหร่นะทำให้การการ เปิดไปตามหน้าเนี่ยไม่ค่อยเจอนะ ท่านต้องท่านต้อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เองอ้าวพอแล้วแปดนาทีสามสิบวินาทีนะ อำลาพระจากครับผมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว